ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวรถไฟฟ้ารุ่นนี้กันนะครับ ว่า ของเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง มาดูภายนอกกันก่อน เปิดสวิตช์ดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดิจิตอลมิเตอร์ที่ ติดมากับรถนะครับ ฝั่งนี้จะบอก ความเร็วที่เราใช้อยู่ อันนี้จะบอกระยะทางที่เราเดินทางครับ อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ ว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเบื้องต้นแบตที่เขาให้มากับตัวรถก็ระยะทางการเดินทางก็ประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อ1การชาร์จนะครับ แต่พอดี ผมได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบตลิเธียมครับ ก็เลยมาติดตั้ง ตัวนี้ เพื่อบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตแล้วก็ไฟที่มีอยู่เหลือเท่าไหร่ เพราะว่า ตัว ชุดที่เขาให้มามันเป็นขีด ถ้าใช้กับแบตลิเธียมมันก็จะเต็มตลอดเวลา รู้อีกทีนึงก็ตอนแบตหมด ถ้าตัวนี้เราก็คือจะกะระยะทางการเดินทางได้ง่ายกว่า ส่วนแบตลิเธียมก็ใส่ขนาด 48 โวลต์ 25 แอมป์ครับ เข้าไปครับ ฝั่งทาง นี้ก็จะเป็นเกียร์ของรถนะครับ เห็นไหม จะเป็นเกียร์1 เกียร์1 เกียร์2 เกียร์3ครับ นี่ก็มือเบรกหน้า ฝั่งด้านนี้ก็จะมีไฟ รถ ไฟเลี้ยวแต่ มาดูกันข้างหน้า อันนี้ก็เป็น daylight ครับ กับโปรเจคเตอร์ค่อนข้างสว่างครับ ตอนกลางคืนในการวิ่ง เรามาดูไฟท้าย จะมีไฟท้ายมาให้ ส่วน ทำเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนเรื่องของสายแบตเตอรี่นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้น เพราะของเดิมเขาให้มาเบอร์ 2.5 แล้วทีนี้อัตราเร่งช่วงออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ในการขึ้นเนิน ก็เปลี่ยนใช้เป็นเบอร์ 6 เลยครับ ช่วยเรื่องของอัตราเร่งดีขึ้นครับ แต่ระยะความเร็วก็ไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ นี่ก็ยังเป็นมอเตอร์เดิมกับชุดควบคุมกล่องเดิม นี่ก็จะเป็นรูสำหรับชาร์จ รถนะครับ ที่เขาให้มาก็จะเป็นตัวนี้ ขนาด ชาร์จที่ 55-59 โวลต์ 1.6 แอมป์ 65 ก็เสียบชาร์จเข้าไปได้เลย ก็พอดีกับแบตลิเธียมที่ใส่เข้าไปครับ เพราะแบตลิเธียมก็ชาร์จอยู่ประมาณ 56-57 โวลต์ครับ ก็จะมีเพิ่มเติมก็คือถอดขาปั่นออกนะครับ เพราะว่าพื้นที่ไม่พอสำหรับวางแบตลิเธียมครับ ก็เลยต้องถอดออกแล้วแถมน้ำหนักรถก็หนัก ถ้าจะปั่นก็คงไม่ไหว ถอดออกดีกว่าครับตัวนี้ ส่วนที่ให้มาก็จะเป็น รีโมท กันขโมยแถมสตาร์ทรถได้ด้วยนะครับ กดปุ่มสตาร์ท2ครั้ง ครับ กดสตาร์ทผ่านรีโมทก็ได้นะครับ ถ้าจะสั่ง นี่สตาร์ทผ่านรีโมทแล้วก็สามารถเร่งความเร็วได้เลยครับ อันนี้ที่เกียร์3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ ว่าระดับความเร็วที่ใช้ จาก0ขึ้นไปครับ บิดทีเดียวครั้งเดียวเลยครับ นะครับ การวิ่งขึ้นค่อนข้างเร็ว ส่วนเกียร์1ก็จะอยู่ประมาณ25ความเร็ว25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์2 34มาดูเกียร์3กันครับ อยู่ที่37ส่วนแบตก็ยังคงที่นะครับ เร่ง ก็ยังอยู่ที่ 53.4 ครับ 100% เหมือนเดิม เดี๋ยวรีวิวการใช้งานว่า จะวิ่งได้สักกี่กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ เดี๋ยวทำคลิป ถัดไปให้ครับ ตัวยางก็จะเป็นยางเรเดียนนะครับ ไม่มียางใน ได้มาค่อนข้างใหญ่เลยครับ ส่วนระบบเบรกก็ยังเป็น ดัมเบรก ปกติหน้าหลัง ส่วนขาตั้งก็จะมีทั้งขาตั้งคู่แล้วก็ขาตั้งเดี่ยว โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ